เริ่มต้นเลี้ยงบอนกระดาษด่างอย่างไรให้โตเร็วที่สุดในช่วง 1-2 เดือนแรก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาบอกเทคนิคทั้งหมดที่ใช้ในสวนนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมาดูวิธีการเลือกต้นพันธุ์กันก่อนนะครับ วิธีการที่เราจะได้ต้นพันธุ์ที่ดีนะครับ ก็คือความด่างนั่นเอง ความด่างก็ให้ด่างลงก้านนะครับเพื่อนๆสังเกตยังไงด่างลงก้านสำหรับ ต้นนี้นะครับอ่ะ ไม่รู้เห็นเปล่า ต้นเล็กๆนะครับ ความด่างเนี่ยครับตรงก้านเนี่ยก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ใบเนี่ยด่างนะครับ เห็น ชัดเจนนะครับ แต่ว่าตรงก้านนะครับ จะ มีความด่างเนี่ยลงไปที่ลายที่ก้านนะครับ อันนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดี เพราะว่านะครับ เวลาโตไปเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะหลุดเขียวเนี่ยก็คือใบเขียวล้วนเนี่ย น้อย เพราะว่าเขาด่างมาจากก้านเลยนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็จะ ชัดเจนขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ด่าง สวยมากๆนะครับต้นนี้ อันนี้ผมยกให้เป็นต้นพันธุ์ที่ดีเลยนะครับ ความด่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับเนี่ย เขาจะด่างมาที่ก้านลายเนี่ยครับ เห็นไหมฮะด่างลงก้านเนี่ย ด่างแบบเนี้ย โอกาสที่จะหลุดเขียวทั้งใบเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีนะครับ สายพันธุ์ที่ดีก็ ให้เป็นสายพันธุ์ที่มาจากในประเทศแล้วกันนะครับ ต่างประเทศก็ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็จะไปพูดใน EP ถัดๆไปแล้วกันนะครับ ว่าสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยมายังไงนะครับ ก็อันดับแรกเลือกเป็น ความด่าง นะครับ ให้ด่าง ที่ก้านใบด้วยนะครับ เลือกความด่างให้ด่างที่ก้านใบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของต้นพันธุ์นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของการดูแลต้นนะครับ ว่าเราจะทำยังไง อันดับแรกนะครับ ผมก็จะดูในส่วนของการที่จะได้รับแสงนะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แสงสำคัญยังไงผมเคยทำไว้หลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆ แสงเนี่ยสำหรับต้นที่เพิ่งเริ่มแบบนี้นะครับ เพื่อนๆให้อยู่ในสแลนนะครับ ให้อยู่ในสแลนก่อน ถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้นะ ให้อยู่ในสแลนก่อนนะครับ แล้วก็ให้ได้รับแดดเต็มๆเนี่ยโดยที่ไม่ผ่านสแลนเนี่ยครับในช่วง6โมงเช้านะครับ แล้วก็ถึงเที่ยงนะครับ คือให้แดดเต็มๆเลย ไม่ต้องผ่านสแลนเลยนะ แต่ถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยต้องผ่านสแลนหน่อยนะ เพราะว่าแดดช่วงบ่ายเนี่ยแรงนะครับ แล้วก็มีผลเสียกับต้นไม้ ก็ต้นเล็กๆแบบนี้ก็เดี๋ยวก็จะไหม้นะครับ ใบก็จะไหม้แล้วก็แห้งช้ำ นะครับ ให้ได้รับแดดเต็มๆนะครับ โดยที่ไม่ผ่าน การกรองแสงในช่วง6โมงเช้าถึงเที่ยง แบบนี้นะครับ ก็จะได้รับการสังเคราะห์แสงที่สมบูรณ์นะครับหน้าใบเนี่ย ผมจะบอกว่า ไม่ใช่หน้าใบ อันนี้เขาเรียกหลังใบนะครับตรงนี้หลังใบตรงนี้ท้องใบ นี่หลังใบ นี่ท้องใบไม่เห็นว่ะ อันนี้ดีกว่า ข้างหน้าเนี่ย หน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกหลังใบนะครับ ใต้นี้ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกท้องใบ นะครับ หลังใบของพืชเนี่ย มีหน้าที่ สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็บริเวณหลังใบเนี่ยก็จะมีปากใบซึ่งเปิดรับ สารอาหารแล้วก็ คายก๊าซออกซิเจนออกมานะครับลึกๆไปเดี๋ยวก็จะ รำคาญกันเปล่าๆเอาง่ายๆคือหลังใบเนี่ย หน้าที่รับแสง นะครับเพื่อนๆหน้าที่เอาไว้รับแสงแล้วก็ถ้าเกิดได้รับแสงที่สมบูรณ์เนี่ยต้นไม้ก็จะได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์เปรียบเทียบแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นนะครับ 1-2 เดือนแรกก็เหมือนเด็กนะครับ เด็กในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะเน้นสิ่งที่ดีๆให้ไปนะครับ เด็กก็จะสมบูรณ์ร่างกายใหญ่นะครับเติบโตมาในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับกับต้นไม้ผมก็ดูแลแบบนี้นะครับ หน้าใบรับแสงตั้งแต่6 โมงเช้านะครับถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ ให้ล้างใบทุกวันนะครับในช่วงเช้า เป็นไปได้ก่อนที่แสงพระอาทิตย์จะส่องลงมาก็จะดีนะครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกวันนะครับกับต้นเล็กๆนะครับ6 โมงตี 5 6 โมงนะครับผมเดินล้างใบแล้ว นะครับ ถ้าเกิดต้นเล็กๆก็ใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นนะครับเปรียบเทียบนะครับหน้าใบเขาก็จะคล้ายๆกับ อย่างสมมุติแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับก็จะมีการทำความสะอาด นะครับบ่อยๆนะครับเพื่อให้รับแสงได้ดีขึ้นนะครับก็จะได้พลังงานได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ใบไม้ของพืชก็เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะบอนเนี่ยในช่วงแรกก็ใช้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ ในส่วนของแสงนะครับสำคัญนะครับรับในช่วง รับเต็มๆในช่วงเช้านะครับถึงเที่ยงนะครับอันนี้อย่าลืมกลับไปทำนะครับอันดับต่อมานะครับที่ผมจะให้ความสำคัญก็คือ สารอาหาร ที่อยู่ในดินนะครับพืชเนี่ยต้องการสารอาหารในการเจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆสารอาหารหลักเนี่ยของพืชเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับเพื่อนๆก็จะรู้ว่า ไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะครับอันนี้ก็จะเป็น3ธาตุหลักนะครับเวลาไปซื้อปุ๋ยเราก็จะเห็นนะครับสูตร16 16 16นะครับ อันนี้ ต้องมีอยู่แล้วนะครับในดิน ผมก็แนะนำนะครับให้ใช้เป็นปุ๋ย3 เดือนนะครับสูตร16 16 16นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านขายอุปกรณ์ การเกษตรนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทางสวนเนี่ยใช้นะครับกับทุกต้น ในช่วง 1-2 เดือน นะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ <coughs> เป็นเซตคู่นี้นะ เซตคู่นี้นะครับ อันนี้ประกอบด้วยธาตุรองนะครับที่ปุ๋ยเม็ดเนี่ยไม่มี นะครับปุ๋ย16 16 16เนี่ยครับสูตร3เดือนเนี่ยให้ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นธาตุรองที่ผมจะเสริมเข้าไปนะครับก็คือจะเป็นธาตุรองนะครับตัวนี้จะมี17ธาตุ นะครับเพื่อนๆธาตุรองที่พืชหาได้จริงๆแล้วนะครับพืช เนี่ยหาธาตุรองจากในดินได้อยู่แล้วนะครับปกตินะครับแต่ที่ผมสังเกตมาในดินปลูกทั่วไปนะครับก็จะได้ไม่ครบนะครับบางทีถ้าขาดฟอสฟอรัสเนี่ยพืชก็อาจจะเกิดใบเหลือง นะครับก็คือดึงฟอสฟอรัสไปใช้นะครับจากใบแก่เนี่ยสะสมฟอสฟอรัสอยู่แล้วพืชก็จะดึงฟอสฟอรัสไปใช้ ไปให้ใบใหม่ที่เพิ่งเกิดนะครับใบเก่าอยู่แล้วก็จะเหลืองนะครับแต่ผมก็ มาใช้ตัวนี้นะครับ เสริมเข้าไปนะครับก็จะทำให้ต้นไม้เราสมบูรณ์นะครับใบไม่ค่อยเหลืองนะครับแล้วก็ต้นอ่อนๆเนี่ยถ้าได้ปริมาณธาตุอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยต้นก็จะโตเร็วนะครับอันนี้เป็นสูตรเฉพาะ นะครับที่ของเราใช้นะครับแล้วก็ มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้นะครับทักไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มปลูกนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีมันก็ดี <laughs> นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งผมหามานะครับแล้วก็เอามาใช้เองที่สวนนะครับ อันนี้แล้วก็จะเป็นสูตรเฉพาะที่สวนใช้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็นต้นใหญ่ๆ นะครับที่ผมปลูกต้นละ2 เมตรนะครับแบบนั้นผมใช้ตัวนี้นะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็วิธีการใช้ง่ายๆนะครับ ก็ผสมน้ำนะครับ1ฝาต่อน้ำ1ลิตรนะครับหรือประมาณ3 ซีซีนะครับ ฉีดพ่น บริเวณหลังใบนะครับฉีดหลังจากล้างใบแล้วเนี่ยเราก็ฉีดนะครับ ฉีดนะครับทุกๆ3วันนะครับ1เดือนแรก นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับหรืออาทิตย์ละครั้งตามความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทักไปนะครับผมมีลิงก์ให้อยู่ด้านล่างนะครับตรงช่องคำอธิบายนะครับจะเขียนว่าปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ กดเข้าไปในลิงก์นะครับแล้วบอกว่ามาจาก YouTube นะครับเดี๋ยวแอดมินลดให้ 10% นะครับผมให้50ท่านแรกนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวปรับราคาเป็นปกตินะครับเพื่อนๆอ่ะผ่านไปสำหรับ การบำรุงด้วยสาร ที่พืชต้องการนะครับก็ให้ครบทั้งธาตุหลักและธาตุรอง เหมาะสำหรับต้นพันธุ์ที่ 1-2 เดือนแรกนะครับใช้แบบนี้นะครับใช้สูตรนี้แล้วก็ของผมก็ใช้แบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ผ่านไปสำหรับ ธาตุหลักและธาตุรองที่ใช้ในการบำรุงพืชนั่นเองนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของดินปลูก นะครับใน ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับดินปลูกที่สำคัญนะครับก็คือจะเน้น โปร่งนะครับแต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าดินปลูกเนี่ย แต่ละฤดูกาลเนี่ยเราจะใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในช่วงหน้าแล้งหรือหน้าร้อนเนี่ยอากาศร้อนมากๆเนี่ยเราอาจจะผสมดิน ในอีกสูตรหนึ่งนะครับ แล้วผ่านมาในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราก็จะใช้ ดินปลูกอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือหน้าร้อนเนี่ยอาจจะเน้นให้ดินเนี่ยมีส่วนผสมของ วัสดุปลูกที่อุ้มน้ำมากๆหน่อยนะครับโดยเฉพาะ กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนะครับก็ใส่เพิ่มเข้าไปในปริมาณที่มากหน่อยนะครับ ก็จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยเก็บกักความชื้นได้ดีนะครับ แล้วก็สะสมในส่วนของสารอาหารหรือปุ๋ยที่เราใส่ไว้นะครับก็จะค่อยๆปล่อยออกมานะครับเพราะว่า ดินเนี่ย เก็บกักแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมานั่นเองนะครับแต่ในช่วงหน้าฝน เนี่ยส่วนใหญ่นะครับดินจะมีสภาพเป็นกรดเพราะว่าฝนเนี่ยมีส่วนผสมของกรดลงมาด้วยนะครับถ้าโดนฝนเต็มๆเนี่ยสะสมมากๆเนี่ยดินก็จะเป็นกรด นะครับเราก็จะใช้การที่จะต้องใช้วัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดีขึ้น นะครับ ก็จะมีพวก แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็งบประมาณเลยนะครับแต่สำหรับของผมเนี่ยผมก็จะใช้เป็น วัสดุที่เราหาได้ง่ายๆนะครับในบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรแถว ที่อยู่ที่เรามีนะครับก่อน นะครับผมก็จะไม่ค่อยเน้นที่จะเป็นวัสดุปลูกที่จะเป็น อะไรอะ ของที่แพงๆนะครับ ผมจะเน้นของที่มีอยู่ในบ้าน ก็คือ ขี้เถ้าแกบ นะครับขี้เถ้าแกบที่หมักแล้วนะเน้นว่าหมักแล้วนะ แล้วก็ ไม่ใช่ขี้เถ้าแกบ ขี้เถ้าแกบไม่ต้องหมักขี้เถ้าแกบซื้อมาแล้วใช้ได้เลยนะครับ2ก็คือแกบหมัก นะครับก็คือแกบสดนี่แหละ ผมไปหาซื้อเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูผมไปหาซื้อที่โรงที่เขาสีข้าวนะครับประจำหมู่บ้านนะครับแล้วก็ขอซื้อเข้ามาถูกมากๆครับเพื่อนๆประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับในช่วงนี้นะครับที่ข้าวของแพงเนี่ยประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ จะเป็น มะพร้าวสับขุยมะพร้าวเนี่ยใส่อยู่แล้วแต่ปริมาณน้อยหน่อยนะครับในช่วงหน้าฝน นะครับแล้วก็จะเป็นใบก้ามปูใบก้ามปูก็ไปหามานะครับตามโรงเรียนตามวัดก็ไปกวาดมานะครับ หรือถ้าหาไม่ได้ก็หาซื้อมานะครับใบก้ามปูนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีถ่านนะครับถ่านที่ ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะนิยมเผาถ่านอยู่แล้วนะครับเราก็ไปขอถ่านเศษถ่านที่อยู่หน้าเตานะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองก็อาจจะซื้อถ่านหุงต้มนะครับถ่านดำๆเป็นถุงนะครับแล้วก็ไปทุบๆๆๆๆนะครับหน้าที่ของถ่านคืออะไรหน้าที่ของถ่านก็มีฤทธิ์เป็นด่างช่วยให้ดินที่เป็นกรดเนี่ย ปรับสภาพให้เป็นด่างก็คือเป็นกลางนะครับ ไม่เป็นกรดถ้าคือเป็นกรดก็จะสะสมเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียที่มีผลร้ายกับต้นพืชนะครับ ก็ใส่ถ่านไปด้วยเอามาทุบๆๆๆนะครับล้างน้ำ ถ่านเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีรูพรุนข้างในนะ มันมีลักษณะคล้ายๆกับ มันเป็นความลับนะของสวนแต่ก็จะบอกถ่านเนี่ยมันเป็นรูพรุนข้างในนะครับแล้วก็ ลักษณะคล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับเพอร์ไลท์นั่นเองเพอร์ไลท์เนี่ยเกิดมาจาก เขาเอาหินนะครับไปเผาในปริมาณความร้อนนะครับที่พอเหมาะหินอะไรไม่รู้แหละที่ผมรู้มานะไปเผาเสร็จแล้วก็มันจะเด้งแตกโป๊ะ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 เหมือนป๊อปคอร์นเลย นะครับแล้วก็เอามาใช้นะครับวัสดุเพอร์ไลท์ก็คือมันจะมีรูพรุนนะครับบีบแล้วก็ เขาเรียกอะไรคืนตัวนะครับบีบแล้วคืนตัวข้างในมีรูพรุนนะครับสามารถเก็บกักความชื้นนะครับแล้วก็สะสม ธาตุอาหารนะครับ สะสมธาตุอาหารไว้แล้วก็ค่อยปล่อยนะครับลักษณะคล้ายๆเหมือนปุ๋ยละลายช้านั่นเองนะครับเพอร์ไลท์นะครับเวลาใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยเขาก็จะดูดเก็บกักไว้นะครับแล้วค่อยๆปล่อยส่วนถ่านเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่บีบและสลายนั่นเอง <laughs> แต่ข้างในมีรูพรุนนะครับมีฤทธิ์เป็นด่าง เหมาะมากนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับอันนี้ก็คือสูตรที่ผมใช้ในหน้าฝนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปถัดไปนะครับว่าผมผสม ดินปลูกยังไงนะครับหลักๆดินเนี่ยมีไว้สะสมอาหารเก็บกักความชื้น นะครับให้พืชแล้วก็เป็นตัวพยุงนะครับก็คือรากเขาจะเข้าไปเกาะ พืชก็จะไม่โอนเอ็นนั่นเองนะครับหลักๆก็ ในช่วงเริ่มต้นก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ สำหรับ 1-2 เดือนแรกเนี่ยเพื่อนๆแนะนำให้ทำตามนี้นะครับแล้วก็จะได้ต้นพันธุ์บอนกระดาษด่างที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่ผมใช้นะครับในการดูแลต้นพันธุ์บอนกระดาษด่างในช่วง 1-2 เดือนแรกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมยังมีคลิปเกี่ยวกับบอนกระดาษด่างอีกมากมายนะครับในช่องนะครับไปเลือกดูกันได้นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆผมทำไว้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับในความ ประสบการณ์ที่ผมมีนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ